สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Gu Bonsai workshop นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ ต้นเพมหน้าเกาะหินนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะลองมายกดูรากนะครับ เป็นการอัปเดตครั้งที่สามนะครับ หลังจากที่เกาะหินไปเมื่อประมาณ ปลายปี ประมาณปี สองพันสิบเก้า ผมไม่แน่ใจ ต้นนี้น่าจะเกาะหินมาแล้วปีหนึ่งนะฮะ อ่า ไม่ใช่สิ สองพันยี่สิบ อ่า ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองรื้อดูว่าตอนนี้รากเขามีการขยายหรือว่ามีการเกาะที่หินเนี่ยแนบสนิทมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับผมถ้าสมาชิกท่านใดนะฮะที่ติดตาม Gu Bonsai มาโดยตลอดเนี่ย ก็จะเห็นว่า ผมไม่ค่อยได้ทำไม้เกาะหินให้ดูสักเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นแรกเลยมั้งที่ทำคลิปวิดีโอให้ดู แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีทำนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้ดู แต่ก็ถือว่า ผมมาทำไม้เกาะหินน้อยมากนะครับ ด้วยความที่นะฮะ คือผมหาก้อนหินที่ถูกใจในการเอามาเกาะหินเนี่ยไม่มีนะครับ ผมไม่ค่อยเจอก้อนหินที่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปเก็บมาเอง อย่างหินก้อนนี้ก็ไปเก็บมาเองตามข้างถนนนะครับ เห็นว่ามันเป็นหินเหมือนหิน อ่า เป็นดินลูกรัง แต่ว่า เอ๊ะ มันก้อนใหญ่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองเก็บมานะฮะ ก็มีโอกาสเหมาะๆก็เลยเอา เอามาเกาะให้ดูกันนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าในอนาคตถ้าผมไปเจอก้อนหินที่มัน มันสวยถูกใจเนี่ย ผมก็จะเอามาทำให้ดูกันอีกทีนะครับ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากเราจะทำการคัดกิ่งกันก่อน ตอนนี้คือกิ่งเพมหน้าต้นนี้ก็ฟูมากนะครับ เดี๋ยวจะทำการคัดกิ่งกันก่อนนะฮะ ส่วนวิธีการคัดกิ่งเนี่ยผมก็ได้ทำให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ใช้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เซนส์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยโอเคจะใช้วิธีการนับข้อตา แต่ว่าตอนนี้เริ่มที่จะ เอ่อ ไม่ต้องใช้การนับข้อตาแล้วนะครับ ก็คือใช้เซนส์ความ ความงามตามธรรมชาติของต้นไม้นะครับ แล้วเราจะรู้ว่าสัดส่วนของความงามเป็นยังไงเนี่ย เราก็สามารถที่จะคัดได้เลยโดยที่ไม่ต้องนับกิ่งอะไรเลยนะครับ ก็ไปแบบเร็วๆนิดหนึ่งนะฮะ เพราะเดี๋ยว วันนี้อาจจะทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ด้วย ถ้ารากเขาโอเคเกาะแนบสนิทแล้วเนี่ย ก็จะยกขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะฮะ แต่ถ้ารากด้านล่างเนี่ยมันยังไม่เกาะหรือมันยังไม่โตพอเนี่ย ผมก็จะ ยังใช้ดินกลบไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับครั้งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง เกาะหินมาปีหนึ่งแล้วก็คิดว่ามันน่าจะ เริ่มที่จะแนบสนิทมากบ้างแล้วแหละนะครับ โอเค คัดกิ่งไว้ประมาณนี้ก่อน ยังไม่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการคัดออกเรื่อยๆ ถ้าเกิด สัดส่วนมันไม่ได้ยังไงนะฮะ พอคัดกิ่งออกไปได้จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะริดใบออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าใบที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือมันติดมาตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะฮะ แต่ช่วงหน้าตอนนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแต่ใบเขายังไม่ร่วงก็ แต่มันก็เก่าแล้ว เดี๋ยวผมจะจะริดใบออกทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ริดใบเรียบร้อยนะครับ ไม้ต้นนี้ผมไม่ได้วางทรงไว้แบบ ซ้ายขวาหน้าหลังตามมาตรฐานทรง ที่ที่ไทยเรา เรียกว่าเป็นมาตรฐานของทรงไม้อะนะครับ ผม ใช้วิธีการวางแบบตามตามความรู้สึกนะครับ ก็คือพยายามกระจายกิ่งออก หาแสงเหมือนต้นไม้ตามธรรมชาติที่เขาพยายามที่จะ ทอดกิ่งก้านเพื่อที่จะหาแสงแดดนะครับ มันก็เลย ดู มีความไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะ แต่แต่ผมพยายามจะเน้นเรื่องความเป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้ ต่อไปก็จะทำการแกะลวดออกนะฮะ แล้วก็จะทำการเล็มกิ่งที่มันแห้งออกนะครับ ตามสเต็ปนะฮะ ตอนนี้ลวดก็เริ่มจะ เนื้อไม้ก็เริ่มจะกินลวดเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทิ้งไว้นานนะฮะ ก็หวังว่ารากจะโตตามนะ ถ้ากิ่งโตเนี่ยรากก็น่าจะโตนะครับ โอเคครับ ก็ทำการแกะลวดออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มีการตัดปลายกิ่งออกเรียบร้อยนะครับ อย่างกิ่งตรงนี้เมื่อกี้ก็มีขึ้นมานะฮะ ทีนี้ก็จะเห็นว่านะครับ กิ่งรายละเอียดที่แตกออกมาใหม่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ชี้ไปชี้มามั่วกันไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาจัดระเบียบตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะยกรากขึ้นมาดูเนี่ย ผมก็จะทำการเข้าลวด กิ่งรายละเอียดพวกนี้ก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ผมจะทำการกระจายออกจากกันนะครับ ตอนนี้เหมือนมัน ไม่เป็นระเบียบนะฮะ โอเคครับ ก็จัดทรงใหม่เรียบร้อยนะครับ เข้าลวดเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่นะฮะ ก็พยายามกระจายกิ่งนะครับ อย่างที่มันควรจะเป็นนะฮะ ดูกิ่งไหนที่มัน เอ่อ ซ้อนกันอะไรเงี้ย เราก็เข้าลวดแล้วก็แค่กระจายมันออก อาจจะบิดเล็กน้อยให้มันดูมีความพลิ้วเท่านั้นเองนะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะทำการ อ่า รื้อดินขึ้นมาดูนะครับ ว่ารากเขาเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ถอดออกมาจากกระถางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเขี่ยๆกันดูนะฮะ นี่เริ่มมีการ แนบสนิทของรากกับ กับหินนะครับ ตรง ตรงช่วงนี้นะฮะ อืม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าตัวเองเนี่ย อ่า พันรากยังไงนะครับ อันนี้เส้นนี้อ้อมมาทางด้านนี้นะฮะ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดสิ้นสุดของรากนี่อยู่ตรงไหน เส้นนี้ไม่ค่อยโตนะครับ เส้นนี้ เส้น เส้นนี้ยังเล็กอยู่เลย จริงๆจะไม่เอาก็ได้นะ เส้นนี้ อ๋อ เส้นนี้ไม่แนบนะครับ แต่ว่ามีเส้น เส้นข้างในที่ น่าจะแตกออกมาใหม่ อืม มีการช้อนเข้าไปข้างในนะครับ แตกรากฝอยก็เยอะนะครับ แต่ว่า ก็มาแตกข้างบนๆนะเนาะ จริงอยากให้แตกข้างล่างๆมากกว่า เพราะข้างบนยังไงเราก็จะยกขึ้นอยู่แล้ว เราต้องตัดทิ้งอยู่แล้ว อืม ตรงรากเส้นนี้ค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ย มันมีความโค้งไปกับก้อนหินนะฮะ เดี๋ยวถ้าล้างออกเนี่ยจะเห็นชัดกว่านี้ มีตรงจุดเนี้ยเสียดายไม่แนบเลยสักเส้น เส้นนี้ก็ไม่แนบ เส้นนี้ก็ไม่แนบ เล็กไปหน่อยด้วยนะฮะ โอเค จริงๆความสูงของก้อนหินเนี่ยผม ผมไม่ได้อยากให้มันแบบ ยกรากขึ้นมาสูงมากนะครับ คือจริงๆ คือประมาณเนี้ยกำลังดีนะสำหรับผม หรือแบบ ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยกำลังดี แต่บางท่านอาจจะชอบแบบให้หินมันสูงๆ โชว์รากยาวๆอะไรเงี้ย ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมคิดว่าเตี้ยๆน่าจะกำลังดีนะฮะ อืม ถ้า ถ้าเดี๋ยว เดี๋ยวจะฝังลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะรออีกสักประมาณหกเดือน แต่ว่าจะ จะ จะโชว์รากขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะฮะ ประมาณนี้ ประมาณเส้นนี้ เนาะ โอเค งั้นวันนี้อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับ หมาย หมายถึงว่ายังไม่ได้ไปเปลี่ยนกระถางนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ แต่จะ จะใส่ดินใหม่เข้าไปให้ อ่ะ ให้ดูโดยรวม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สไตล์การเกาะหินของผมนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะฮะ ก้อนหินก็ธรรมดาธรรมดาเลยเก็บมาจากข้างทางนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ อ่า การทำไม้ของช่อง Gu Bonsai นะครับ หรือสามารถที่จะ อ่า ลองทำตามกันได้นะครับ ในสไตล์การทำไม้แบบของผมเนี่ยนะฮะ เนาะ หรือถ้าท่านใดมี อ่า ข้อมูลอะไรที่อยากจะแชร์ก็สามารถแชร์กันมาได้นะครับ ก็ เอ่อ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เอาไม้เกาะหินมาให้ทุกท่านดูความคืบหน้าว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะปลูกกลับคืน แต่ว่าจะ จะยกรากขึ้นมานิดนึงนะฮะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้ามีส่วนไหนที่ ผิดพลาดประการใดก็ขอต้อง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ